อย่าไป ควบคุมอย่าไปบังคับจะเกิดดับก็เกิดดับไปเลยเพราะนั่นไม่ใช่เราอยู่แล้ว ปัญหาคือเรายังมีความรู้สึกว่าเราเป็น มันจึงเกิดขึ้นมาแต่ละครั้งมันกระทบเราแล้วเราไม่อยากให้รับการกระทบการที่เราไม่อยากรับการกระทบนี่คือปัญหาอันหนึ่ง มันคือสมุทัยที่เราต้องแก้ไขหน้าที่ของเราคือเห็นตามความเป็นจริงว่ามันเกิดมันดับพระองค์ตรัสไว้ว่า ผู้มีปัญญาอันเห็นความเกิดและความดับคือปัญญาเป็นไปเพื่อความชำระกิเลส หลักการที่สำคัญที่เราต้องเข้าใจหรือเคลียร์ออกให้หมดก็คือว่าเราไม่ได้กำจัดอารมณ์เราไม่ได้ต้องดับอารมณ์ เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อทำให้อารมณ์หายไปหรือไม่ให้อารมณ์กระทบเราแต่เราจะทำลายความเห็นผิดที่เราเคยยึดถืออาการเหล่านี้ว่าเป็นตน หรือสิ่งนั้นมีในเราหรือเราเป็นในสิ่งนั้นเราทำลายความเห็นผิด เราจะไม่ทำลายขันธ์ขันธ์ก็ให้เป็นขันธ์ไปทุกข์ก็ให้เป็นทุกข์ไปอารมณ์ก็ให้เป็นอารมณ์ไปกิเลสก็เป็นกิเลสไปพูดง่ายๆมองกิเลสเห็นกิเลสเป็นกิเลสอย่ากำจัดกิเลส แต่ปัญญาที่เห็นความเกิดความดับเนี่ยจะกำจัดกิเลสได้ เนี่ยคือสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ ที่พระองค์บอกว่าปัญญาที่เห็นความเกิดความดับคือเป็นปัญญาเพื่อชำระกิเลสนั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้เข้าไปดับที่ตัวกิเลสโดยตรงแต่เราจะเห็นมันเกิดมันดับ การที่เราเห็นมันเกิดมันดับนี่แหละมันถูกทำลายแล้วแต่ถ้าเราไปดับมันถูกยึดถือแล้ว ถูกกระทำไว้แล้วคำว่ากระทำคือไปผลักมันออกไปปฏิเสธมัน โดยลำพังเจตนาเราไม่สามารถไปทำลายกิเลสได้ถ้าเจตนาทำลายกิเลสได้ไม่ต้องมาบำเพ็ญอริยมรรค ก็บอกให้มันดับ มันก็ดับได้เลยแต่ปรากฏว่าบอกให้มันดับ ดับไหมไม่ดับเห็นไหมล่ะลำพังเจตนาไปจัดการกับกิเลสไม่ได้เพราะกิเลสเป็นสิ่งที่เหนือเจตนาและควบคุมใจเรามาตลอดอเนกชาติในวัฏสงสารเนี่ย เราจิตของเราเนี่ยหรือระบบขันธ์เนี่ย มันทำงานอยู่ภายใต้ การควบคุมของอวิชชาตัณหาอุปทานกิเลสกรรมวิบากทั้งหลาย มันทำงานอยู่ภายในนี้ แล้วมันจะมีเหล่านี้เป็นอารมณ์อยู่ตลอดสังเกตทำไมจิตของเรามันวนเวียนอยู่แต่กับกลุ่มกิเลสทั้งหลายก็ถูกมันไม่ได้ผิดเนี่ยเพราะมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ เราก็ต้องยอมรับความมีอยู่ การที่เรายอมรับว่าเรามีกิเลสนั่นถูกต้องแล้วเพราะมันคือสัจจะอันหนึ่ง จึงชื่อว่าสมุทัยสัจจะเนี่ย ความจริงด้านของสมุทัยความจริงด้านของเหตุให้เกิดทุกข์แต่มันก็มีความจริงด้านปฏิบัติแล้วจะดับมันได้ไง คือความจริงด้านของมรรคไงมรรคบอกว่าให้เห็นเฉยๆเห็นทุกข์เห็นเหตุของมันคำว่าเห็นเหตุแสดงว่าเหตุหรือกิเลสต้องมีให้เห็นไม่ใช่ทำให้หายไป เห็นไหมปัญหาที่ผ่านมาคือเราอยากจะทำให้มันหายไป การที่ทำอยากให้หายไปมันคืออยาก พอหายไปตามใจอยากเราจึงตอบสนองต่อตัณหาใหม่ จึงสร้างเหตุใหม่โดยที่ไม่รู้ตัว บางทีบอกเอ๊ะคราวนั้นแก้ไขได้แต่คราวนี้ทำไมแก้ไขไม่ได้ <laughs> เห็นไหมล่ะ มันแค่ใช้ความอยากไม่ว่าจะเป็นฌานสมาธิวิปัสสนาใดๆก็ตามที่เราทำเพื่ออยากให้กิเลสหายไปน่ะผิดหมดเลย มันตอบสนองต่อตัณหา ฉะนั้นปัญญาที่พระองค์พูดถึงคือปัญญาที่เห็นความเกิดความดับ จะเป็นปัญญาเพื่อชำระกิเลสเราจะไม่มีการบังคับจิต จิตจะรับกระทบอะไรก็ตามให้มันรับกระทบเพราะจิตเป็นธรรมชาติรับอารมณ์ เมื่อจิตเป็นธรรมชาติรับอารมณ์ จะบอกไม่ให้มันไม่รับไม่ได้หรือจะรับเฉพาะอารมณ์ที่ดีปฏิเสธอารมณ์ที่ไม่ดีไม่ได้จะรับเฉพาะสิ่งที่เป็นกุศลอกุศลไม่ให้เกิดไม่ได้ เราเคยเรียนรู้มาว่าอกุศลไม่ให้เกิดใช่ไหม เป็นไปได้ไหมในจิตของปุถุชน
ไม่ได้
ฉะนั้นเราจะไปทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทำไม ก็ทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้นี่แหละว่าอ๋อเกิดก็ให้รู้ว่ามันเกิด ความรู้นี่ต่างหากที่ทำไม่ให้อกุศลชนิดนั้นๆ ผูกติดอยู่กับเราเพราะมันถูกรู้ความรู้นี่แหละจะเป็นตัวชั้นแยกออกจากการเป็นผู้รับผลของอกุศลนั้น เราไม่ได้รับผลอกุศลนั้นแต่อกุศลนั้นมาปรุงแต่งโดยธรรมดาโดยปกติเพราะอกุศลมันมีอยู่แล้วอยู่ในจิตนี้ เป็นอกุศลเจตสิกที่เราสะสมมาแต่ปางไหนๆเพราะว่ากิเลสมันก็ต้องทำหน้าที่ของมันในการสืบต่อภพชาติ ระบบขันธ์ก็ทำหน้าที่ในการสืบต่อขันธ์มันเป็นอุปทานของขันธ์ อุปทานของขันธ์คือการยึดโยงของขันธ์ที่มันจะต้องสร้างระบบการสืบต่อด้วยอวิชชาตัณหาอุปทานกิเลสกรรมวิบากในตัวของขันธ์นั้นๆมันจะต้องดึงเอาอกุศลเข้ามาทำหน้าที่ในการเกิดภพแม้แต่กุศลมันยังเอาทำหน้าที่ในการเกิดภพและผูกติดเราไว้กับกุศลนั้น แล้วเราก็ประคับประคองรักษาจิตที่เป็นกุศลอย่างนี้แหละแต่เราไม่รู้ว่าเรารักษาภพไว้อยู่ ไม่ได้เป็นการทำลายภพนะจะรักษาจิตให้ดีแค่ไหนก็ตามถ้าไม่รู้อริยสัจสี่ ก็ภพไม่หายไป จะมีสติดีแค่ไหนก็ตามเท่าทันต่ออารมณ์แต่ถ้าไม่เห็นอริยสัจสี่ ภพก็ยังไม่หายไป จะมีวิปัสสนา ญาณแก่กล้าแค่ไหนก็ตาม รอบรู้หมดในระบบจิตระบบกายระบบอารมณ์เท่าทันไปหมดแต่ถ้าไม่เห็นอริยสัจสี่ ภพก็ยังมีอยู่ มันเป็นเพียงแค่กุศลธรรมที่รองรับจิตให้เป็นไปในภพเท่านั้น ต้องตีโจทย์ตัวนี้ให้แตกนะถ้าตีโจทย์ตัวนี้ไม่แตกเราจะมองไม่เห็นเลยว่าอริยมรรคจะทำหน้าที่บนจิตใจเราได้อย่างไรแล้วมันจะดับภพเราได้อย่างไร ข้อปฏิบัติที่อาตมาสอนเนี่ย เราจะได้ผลตามที่เราเคยเรียนรู้มาทั้งหมดมันจะเกิดผลแบบนั้นแบบนี้ ผลเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นกับเราเองแต่อย่าใจร้อนนะ ทำไปตามเหตุปัจจัยช้าๆ เพราะเราเคยทำแบบอยากได้ยินนิพพานเข้าหูแล้วไปแล้วเขาพาไปป่าก็ป่าเขาพาเข้าถ้ำก็ถ้ำเขาพาไปไหนก็ไปเลยเนี่ยเพราะว่าอยากไปนิพพานไง ได้ยินมาเขาพา อะไร ทำอะไรให้ทำหมดใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ได้เรียนรู้ว่ามันจะไปยังไงอ่ะ ก็ถูกจูงไปแหละเราไม่ใช่วัวใช่ควายที่จะจูงจมูกไปอย่างนั้นอย่างนี้นี่เรามีสติพานปัญญาภายในเราเราก็เรียนรู้สิว่าที่ถูกต้องมันคืออะไร แล้วเราปฏิบัติไปเราก็วัดผลได้ในตัวเองอยู่แล้วว่าอันไหนใช่ไม่ใช่อาตมาเองก็วัดผลในตัวเองนี่แหละ นี่เราก็ทำขนาดนี้ทำไมกิเลสไม่เคยหายไป มันวัดผลในตัวมันเองอยู่แล้วว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่อันที่ถูกที่นี่ก็รู้อีกว่าอ๋ออันที่ถูกทำไมมันรองรับอย่างนี้ไปตลอดอันที่ถูกทำไมมันไม่เสื่อมเลย ทำไมมันเกิดอยู่กับจิตเราอยู่ตลอดทำไมไม่เสื่อมเลย อ๋อธรรมชาติแห่งความไม่เสื่อมก็มีเหรอเนี่ย ก็เรียกว่ามันจะเสื่อมไปอย่างเงี้ยตลอด ธรรมชาติแห่งการรองรับจิตเป็นไปอย่างเงี้ย แบบไม่หมุนกลับมาสู่โลกธาตุนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเหรอเนี่ยก็เห็นชัดอยู่กับใจตัวเองโอ้ธรรมชาติเป็นที่สบายของใจสบายยังไงสบายตรงที่ว่าไม่รักษาแม้กระทั่งจิต ไม่รักษาแม้กระทั่ง ฌาน สมาธิกุศลธรรมในจิต ก็จิตสักแต่ว่าจิตจะไปรักษาไว้ทำไมถ้าไปรักษาจิตไว้จะสักแต่ว่าไหมล่ะ อะไม่นั่นคือการสร้างอัตตาในจิต หวงจิตปกป้องจิต เพราะไม่รู้ว่าจิตคือทุกข์ถ้ารักษาจิตไว้ก็รักษาทุกข์ไว้ เพราะอะไรมารบกวนความสงบของจิตทุกข์ไหม ทุกข์อาตมานี่อะไรจะมารบกวนความสงบก็รบกวนไป ไม่ทุกข์ ก็จิต เป็นที่รับอารมณ์ จิตนี่แหละคือสนามอารมณ์ สนามอารมณ์เต็มไปหมดแหละมองเข้าไปในจิตมองไม่เห็นจิตหรอกเห็นแต่อารมณ์ ใช่ไหมล่ะ ตัวจิตแท้ๆเนี่ย ปุถุชนมองไม่เห็นหรอกโน่น พระอรหันต์โน่นท่านจะเห็นเพราะมันจะเป็นกระบวนการสุดท้ายที่ต้องทำลายอันที่สุดแล้ว ตัวจิตเนี่ยคือตัวถูกทำลายตัวสุดท้าย แต่ตอนนั้น ไม่มีปัญญาที่จะทำลายจิตเพราะไม่ได้คิดว่าจะต้องทำลายจิต ตอนนั้นนะไม่ได้คิดว่าจะต้องทำลายจิตไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องทำลายจิตและไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าจะต้องทำลายจิตยังไง ไม่รู้แต่อริยมรรคที่มันเจริญเต็มที่แล้วมันทำลายของมันเองนี่คือความอัศจรรย์ของอริยมรรคเราไม่อยากทำลายมันก็ทำลาย เราอยากจะถือจิตไว้ขนาดเนี้ย หวงด้วยนะว่าเอ้าจิตหายไปแล้วเราจะเอาอะไรไว้ที่นี่หวงด้วยเพราะว่าฌานก็อยู่ในนั้น วิปัสสนาก็อยู่ในนั้นอริยมรรคก็อยู่ในนั้นที่เราเคย เกิดขึ้นในจิตเราไอ้ดีๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันอยู่ในนั้นหมดเนี่ยเอ้าถ้าตัวนี้หายไปแล้วเราจะอยู่กับอะไรทีเนี่ย พอมันสลายไปแล้วหายไปแล้วจึงรู้ตัวอ๋อถูกแล้วเนี่ย ก็ไม่ยึดอะไรสักอย่างมันก็ถูกแล้วแม้กระทั่งจิตอ๋อทีนี้มันก็ อ๋อนี่คือที่สุดมันจะอย่างนี้เองเหรอนะ สุดแล้วที่สุดก็คือจิตนี่แหละ หมดจิตก็หมดทุกอย่าง เห็นไหม มโนก็สุดบัญญัตินะ ไม่มีอะไรบัญญัติในสิ่งนั้นได้อีกแล้ว แล้วก็รู้ธรรมชาติพระนิพพานที่แท้ว่าเป็นยังไง ได้